แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ การกลับมาล้างแค้นของเทพสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจ เคล็ดวิชาทำลายล้างนะครับ ตอนที่ สามสิบห้า เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ้ย ไอ้บ้านี่ จริงๆด้วย ข้าขอขโมยเงียบๆไม่ได้หรือไง เฮ้ย แกจะไปไหน ไม่เห็นหัวกันหรือไง เรื่องวันนี้ข้าจะจดจำไว้ วันหลังจะมาเด็ดหัวแกไปแน่ ฮึ คิดจะหนีไปได้ง่ายๆงั้นเหรอ ฟิง หืม <laughs> คนกวนตีน ไปที่ไหนก็มีแต่คนรอเชือด ข้าจะรอดูว่าแกจะตายยังไง ฟุง ฮี ดูนั่นสิ วิญญาณรบของให้ป้าเทียน ดาบเฮยชิ่ง เขาคงโกรธจริงๆถึงได้เปิดใช้วิญญาณรบเลยแบบนี้ นองเลือดแน่นอน ข้าจะเอาชีวิตแกมาในดาบเดียว ให้แกได้เห็นฝีมือดาบสุดร้ายกาจของข้า โอ้ ยอดฝีมือขั้นเป้าหัว พลังสูงกว่าเราแท้ๆแต่กลับไม่ใช้พลังปราณ จะประชันดาบกันกับเรางั้นเหรอ ชาติก่อนด้วยดาบไร้ใจเราเด็ดหัวคนมาแล้วนับไม่ถ้วน ฟันลงไปในดาบเดียวก็แทบจะฆ่าได้ทั้งตระกูล ฟิงตี เอ๊ะ เป็นอย่างนี้ได้ยังไง ชี ไปก่อนนะวันหลังค่อยเจอกันใหม่ชิชู เออเอ๊ะ อ้าว ทำไมแกอยู่ตรงนี้ล่ะ <laughs> ต่อไปจะไม่ยืนดูอีกแล้ว <laughs> ตาม ตามมันไปแค่นี้ถ้าไม่ได้ชำระข้าก็ไม่ใช่คนแล้ว ใครเอาหัวมันมาได้รับหินทิพย์ไปเลยแสนก้อน เอ๊ะ แสนก้อน ข้าหัวพุ่งเชียว ย่าไปไป ต่อกันตอนที่สามสิบหกนะครับ ตึกยาตระกูลเย่ อาการของหัวเอ๋อตอนนี้ค่อนข้างหนักต้องรีบ หลอมหยวนตันฟินิกซ์สามภพขึ้นมาก่อน มันจะให้ผลดีกว่า ใช้แค่หญ้าเฟื่องหัวมาก วัตถุดิบอื่นๆในตึกยานี้น่าจะมี แต่ยาเทียนเซียนนี่แหละ ที่ไม่รู้ว่า เออ นายน้อย เบาเสียงด้วยนะครับ อาจารย์เหลียงกำลังหลอมยาหยวนตันขั้นสูงอยู่ นักปรุงยาขั้นที่หนึ่งชอบเก็บสมบัติทุกอย่างไว้กับตัวเองคนนั้นน่ะเหรอ เร่งไฟ เร่งสิเร็วเข้า เรื่องแค่นี้ยังทำให้ดีไม่ได้ เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆ เหลียนเชานักปรุงยาขั้นหนึ่ง เอ๊ะไอคนที่อยู่ตรงประตูน่ะมัวทำอะไรอยู่ ไปสนใจมันทำไมถ้ายังไม่ตั้งใจอีกข้าจะจิ้มลูกตาแก เอาออกมาเป็นวัตถุดิบซะ พวกกิน เตือนขี้บด ขี้บนลนหลังคา อีกคนแล้ว <laughs> ครับผิดไปแล้วครับ หืม ย่าเทียนเซียน เดี๋ยวใครอนุญาตให้แกออกไป ข้าคือนายน้อยของที่นี่แค่จะเอาย่าเทียนเซียไปจำเป็นต้องบอกใครด้วยหรือไง ปล่อย บังอาจ ถ้าข้าไม่ได้อนุญาตใครก็เอาไปไม่ได้ทั้งนั้น ฟิว ชิง แกทำลายหญ้าเทียนเซียนของข้าหรือ <laughs> เมื่อครู่ข้าเพิ่งจะเห็นว่าหญ้าเทียนเซียนต้นนี้มันเป็นของบกพร่องชั้นต่ำ ถ้านำมันไปใช้จะเป็นพิษ อาจทำให้ถึงตายได้แต่ท่านดึงดันจะเอา ข้าก็เลยต้องรีบทำลาย ท่านไม่ได้เป็นนักปรุงยา จะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ก็ไม่แปลก ข้าก็จะไม่โทษว่าท่านไร้มารยาท <laughs> ปัญญาอ่อน หญ้าเทียนเซียนเป็นวัตถุดิบขั้นพื้นฐานที่ต้องใช้ในการปรุงหยวนตันขั้นต่ำ มีแต่แบ่งตามปีเกิดไม่มีของบกพร่องอะไรที่แกว่า ไม่มีพิษอีกด้วยเหลียนเซา อายุตั้งเท่านี้แล้วแต่ความรู้ด้านยาน้อยนิดขนาดนี้เชียวหรือ อะอะอะไรนะ เอ๊ะ เป็นเป็นไปได้ยังไง มันไม่ใช่นักปรุงยามันรู้ได้ยังไง เหลวไหลข้าเป็นนักปรุงยาขั้นหนึ่งเรื่องพื้นฐานอย่างหญ้าเทียนเซียนทำไมจะไม่รู้ นักปรุงยาขั้นหนึ่งสูงส่งมากหรือไง <laughs> ก็ไม่ได้สูงส่งอะไรมากหรอกแต่ตระกูลเย่ก็ต้องเชิญข้ามานี่ ตระกูลใหญ่โตขนาดนี้ มีข้าที่เป็นนักปรุงยาอยู่คนเดียว ลำบากยากเย็นเพื่อพวกแก อีกอย่างแกเอาวัตถุดิบไปสุดท้ายก็ต้องมาขอให้ฉันปรุงให้อยู่ดี คงไปหาคนอื่นมาปรุงให้ไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะไม่งั้นขายหน้าแย่ ที่จริง จะให้ข้าช่วยปรุงยาให้ก็ได้อยู่หรอกนะ โขกหัวรับผิด ให้ข้าทำขวัญเล็กน้อยพูดขอโทษสักคำ ข้าก็ไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำ ไป ฮี ป้าแกสิ พูดบ้างน่ารำคาญ เฮ้อ จบตอนแล้วนะครับอ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม
กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ด้วยนะครับ